ของฝากจากแดนใต้มาอีกแล้ว ที่บ้านน่ารักมาก กลัวว่าจะอดก็จะส่งของกินมาให้ตลอดเลย วันนี้มีปลาจริงจัง ภาษาใต้เรียกว่าปลาจริงจัง น่ากินมาก เดี๋ยวมาทอดให้ดูว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีกล้วยตาก ผลิตภัณฑ์ที่บ้านเอง กล้วยตากธรรมชาติ พลังงานแสงอาทิตย์ จะบอกว่าอร่อยมาก นี่น้องแอบส่งมาให้ นี่ ดูดิ เป็นน้ำผึ้งเลยอะ ไม่ได้ใส่นะ สารให้ความหวานเลยนะ มันหวานด้วยตัวของมันเอง อร่อยมาก ตอนที่ทำงานเครียดๆ กินแล้วชื่นใจ อร่อย ได้ของแล้วก็ยิ่งคิดถึงบ้านใหญ่เลย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนาะ